วันนี้เราจะมาเล่นเกมในใน Google อีกแล้วนะ เป็นเกมออนไลน์ เราก็จะเล่นเกมวันนี้ให้ทุกคนดู กำลังโหลดกำลังโหลด เอาละคุณจะเป็นโจร
You're free to go. Not really.
ฉันข้ามไปเลยแล้วกัน เอาล่ะมีของอยากให้เราเลือก เราเลือกอันนี้แล้วกัน คืออะไรก็ไม่รู้ มันคือหยุดเวลาละมั้ง เพราะเราว่าเราเคยดูพี่แป้งซีบิงเขาเลือกอันเนี้ย ลืมไปเลย ได้อย่างง่ายดาย พี่ จริงๆเราเคยเห็นพี่แป้งซีบิงเขาเล่นเกมนี้อยู่ อืม เอาตำรวจไปทิ้ง โอ้โห แย่ง แย่งกินเลย กินอร่อย อืม แซ่บๆหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ แพ้ เรื่อง เลือกกันไหนดีเนี่ย อันนี้เราเลือกไปแล้ว เอาอันนี้แล้วกัน มดไปใต้ดิน ไปที่ไหน งั้นอันนี้แล้วกัน อ่านไม่ออกหรอก โอ้ ทะลุ สามารถทะลุได้ โอ้ จริงๆเราเคยเห็นพี่แป้ง แป้งเลือกอยู่ แต่ลืมไปว่าพี่แป้งเคยเลือก โอ้ ฝนตก เอาเลือกใหม่นะเป็นอันนี้ ลงมาข้างล่าง โอ้ ฝนตก เอาอื่นเล่น เราเลือกมาซ้าย โอ้โห ลืมเลือกอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ซ้ายเหมือนเดิม โอ้ เอาใหม่ โอ้ย ลืมเลือกแล้ว เอา มาแล้ว มาแล้ว โอ้เท่ มาด้านหลัง ไอ้เฮ้ย มันอยู่ดักอยู่ด้านหน้า อาจจะพูด ให้มันได้ยินหน่อย เพราะฝนตก หนึ่งตัว แพ้ หนูจะมาต่อในคลิปหน้านะเพราะฝนตก